สวัสดีครับทุกท่านครับ รู้จักไหมครับ อันนี้อะไร <coughs> ภาษาไทยก็คือเพกานะครับ คุณผู้ชมครับ ภาษาไทยคือเพกานะครับ แต่ภาษาเขมรบ้านผม ผมไม่รู้เรียกอะไรนะฮะ ภาษาไทยคือเพกา หรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือลิ้นฟ้านะครับ ต้นจะสูงๆ หน่อยนะครับ อันนี้เขาเอามาจิ้มกับน้ำพริก เอาไปย่างไฟ ไปทำน้ำพริก เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ แต่อีกหนึ่งเมนูที่เจ้าเพกาเนี่ยนะครับทำได้ ที่ผมมักจะซื้อมาทาน แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปกินแบบผักเคียงอะนะฮะ แต่ผมจะเอามาตำครับ ตำเหมือนส้มตำฮะ นี่ฮะ หักเลยฮะ เนี่ย นี่ฮะ สด เนี่ย เห็นไหมฮะ หั่นเป็นชิ้นๆ หั่นซอยเป็นชิ้นๆ หั่นแบบนี้ฮะ นี่ฮะ หั่นเป็นชิ้นๆ นะ นี่ฮะ ซอยไปเลยเป็นชิ้นๆ นี่ฮะ ซอยแบบนี้นะ นี่นะฮะ นี่ฮะ เนี่ย ซอยเป็นแบบนี้นะฮะ ตำเหมือนตำส้มตำฮะ แล้วก็ซอยเป็นชิ้นๆ ไป ขออภัยกล้องสั่นนะฮะ เพราะว่าวางบนโต๊ะ นี่ฮะ ก็ซอย ซอย ซอยเป็นชิ้นๆ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เอามาซอยเป็นชิ้นๆ อย่างนี้ คือจริงๆ แล้วเพกาเนี่ยคือยาร้อนนะครับ สรรพคุณนี่ ถ้าท่านรู้แล้วเนี่ยต้องไปรีบหามากินเลยครับ เพราะว่าสรรพคุณของเขาเนี่ยดีมากนะครับ สรรพคุณเนี่ยดีมากฮะ พอซอยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ จากนั้นก็จะเอามาตำแบบส้มตำนะฮะ ครับ อันนี้ผมใส่พริก ใส่กระเทียม ใส่น้ำตาลไปเรียบร้อย ใส่ชูรสไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกระบวนการทำครับ นี่ฮะ ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย แต่ก็เดี๋ยวผมจะบรรยายให้เข้าใจนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะบรรยายให้เข้าใจ ก็คือใส่พริกใส่กระเทียมไปเรียบร้อยแล้วก็เหมือนส้มตำนั่นแหละครับ เหมือนส้มตำเลยนะฮะ จากนั้นก็ใส่เพกาลงไปครับ เห็นไหมฮะ ใส่เพกาลงไปที่เราซอยเมื่อกี้นะฮะ นี่ครับ เราซอยเมื่อกี้ก็ใส่ลงไปนะฮะ นี่ฮะ จากนั้นก็โขลก นะตำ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 นะครับ ครับหลังจากที่เราโขลกพอหยาบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ นะฮะจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงลงไป เช่น น้ำปลา น้ำปลาร้านะฮะ แล้วก็ เรียกอะไร ความเปรี้ยวก็ได้จากมะนาวก็ใส่ลงไปครับบีบใส่ลงไปเลยนะครับ นะครับก็ปรุงเหมือนส้มตำนะฮะไม่มีอะไร แต่เราเอาก็ใช้จาก มะละกอก็มาเป็นเพกานี่แหละครับ ผมเชื่อหลายคนไม่เคยลองทำนะครับ แต่นี่คือยาร้อนอย่างดีเลยนะครับ นะไม่ต้องไปใส่พริกเยอะนะ เพราะว่า พอเราตำ เพราะว่าฤทธิ์ของเขาเป็นยาร้อนนะครับคุณผู้ชมครับ มันก็จะมีความเผ็ดอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว นั้นก็อย่าไปใส่พริกเยอะนะฮะ แนะนำว่าอย่าใส่พริกเยอะ อันนี้ผม คนกินเผ็ดหน่อยก็ใส่ พอประมาณครับ ก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลยครับ ก็ใส่ เครื่องปรุงที่ท่านต้องการ ความเค็มความหวานความเปรี้ยวก็ใส่ลงไป นะครับ นี่ฮะผมก็ใส่ปลาร้านะครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไป นะพอประมาณครับ จริงๆ ถ้าไม่เคยลองผมอยากให้คุณผู้ชมได้ลองทำดูนะครับ เอาเพกามาลองตำดูนะ แล้วท่านจะเห็นว่าโอ้โหมัน เรียกอะไรฮะ มันเป็นไปได้เนาะ มันเป็นไปแล้วครับ มันเป็นไปแล้ว ผมเองก็ไม่เชื่อว่าเขาจะเอามาตำได้นะฮะ ตอนแรกก็ลองลองแล้วลองอีกนะครับ พอลองแล้วปรากฏว่าคุณพัญญาก็บอกเออใช้ได้เว้ย นะครับ ใช้ได้ก็อร่อยนะครับ ผมไปจังหวัดตราดเนี่ยก็ตำให้ แฟนเขาก็กินเหมือนกัน ก็ชอบนะครับ อันนี้เราก็ลองชิมดูฮะ พอตำแล้วก็ลองชิมดู ขาดอะไรเราก็เติมลงไปเหมือนส้มตำมานะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ มันก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะ อือหือ นี่แหละฮะ พอดีเป๊ะเลย อร่อยมาก แล้วตักใส่จานให้คุณผู้ชมดูฮะ เรียบร้อยคุณผู้ชมครับ นี่คือ ตำเพกานะครับ เผ็ดร้อนมากครับ ชุดนี้ เป็นอาหารเช้าของผมนะฮะ นี่ฮะ ใครที่ไม่เคยลองตำดูลองมาตำดูนะครับ อร่อยมากครับ กับข้าวมื้อเช้าครับ